The cat is with the dog.
เอาอ่านบรรทัดเดียว
The
อะไร บอกให้อ่านห้าหน้า
bone
อะไร
is for the dog. The hat is with the cow.
อะไรของ
The carrot is for
ฟอ
what? For the rabbit. The fox is with the turtle. The corn.
โอน
The corn is for the pig. The boy is with the girl. The apple
<laughs>
is for the
ฟอ อืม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  ยังไม่ครบห้าหน้าเลย
ครบแล
คร้บตรงไหน
ว อ่ะไม่เชื่อนี่ดูนะ
อย่าอย่าฉันไม่เชื่อเธออยู่แล้ว
หนึ่ง
อย่า อย่า
สอ
อย่าอย่า
ง
อย่า
สา
นั่นมันหน้าที่ไหนนั่นเขาเรียกว่าบรรทัด
ม สี่ ห้า
อย่า
หกเจ็ดแปดแปดหน้า
แปดบรรทัด อย่ามั่ว
เปียดหน้าอย่ามู
เธอนั่นแหละ มาอีกแล้ว